วิถีเกษตรพอเพียงในแบบฉบับของหมอดินสมโพธิไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญไปที่ดินและน้ำเท่านั้นการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้คุ้มค่าก็สำคัญแม้แต่เศษไม้ที่เหลือจากการตัดแต่งกิ่งไม้ผลหมอดินก็สามารถแปลเปลี่ยนให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาได้
ไอ เตาเศรษฐกิจเนี่ยนะครับลุงได้ทำขึ้นมานะครับทำเป็นเตาเผาถ่านของลุงขึ้นมานะครับเตาน้ำส้มควันไม้เนี่ยนะนอกจากเรามีเศษไม้เราอยู่เราก็มาทำเอามาเผาถ่านเราก็ยังได้ถ่านใช้แล้วเราก็ยังได้น้ำส้มควันไม้เพื่อจะเอาไปพ่นในพืชผักของเราได้ดีมากนะครับ
น้ำส้มควันไม้มีกลิ่นไหม้และมีสีน้ำตาลแดงมีประโยชน์หลายอย่างเช่นใช้รดไม้ผลเพื่อช่วยเพิ่มความหวานช่วยย่อยสลายปุ๋ยคอกลดกลิ่นใช้กำจัดมดปลวกเชื้อราและไส้เดือนฝอยได้ดีครับ เกษตรกรสามารถใช้ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรมาสร้างเป็นเตาเผาถ่านโดยมีวิธีการดังนี้ครับเริ่มต้นวางถังในแนวนอนแล้วเจาะหลังถังขนาดความกว้างประมาณ ยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เซนติเมตร และเก็บเศษที่เจาะเอาไว้เพื่อทำฝาปิดด้วยนะครับ จากนั้นเจาะฝาด้านหน้าถังให้มีขนาดเท่าปี๊บตรงส่วนนี้จะใช้เป็นช่องเพื่อจุดไฟครับ นำปี๊บมาตัดด้านฝาและด้านข้างออกข้างหนึ่งและตัดด้านล่างออกครึ่งหนึ่งจากนั้นนำไปต่อกับถังส่วนที่เจาะไว้เพื่อป้องกันเปลวไฟพุ่งออกด้านหน้า ต่อไปให้เจาะรูด้านหลังถังเป็นวงกลมสำหรับต่อท่อระบายอากาศขึ้นไปและนำข้องอมาใส่ด้านบน จากนั้นวางถังบริเวณที่ต้องการประกอบเตาแล้วก่ออิฐรอบถังโดยให้มีระยะห่างจากถังประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรทุกด้านเลยนะครับและนำทรายใส่ลงไประหว่างช่องว่างของถังและอิฐครับ นอกจากนี้ให้นำเหล็กเส้นสี่หุนมาทำเป็นตะแกรงรองไม้ฟืนใส่ลงไปในถังนะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ สุดท้ายให้ใช้ท่อไม้ไผ่ขนาดสี่นิ้วยาวสี่เมตรทะลุปล่องไม้ไผ่ตลอดลำท่อนเพื่อใช้เป็นท่อระบายอากาศและควันไฟ เจาะรูใต้ท่อห่างจากข้องอยี่สิบเซนติเมตรเพื่อใช้รองน้ำส้มควันไม้ครับ
ตรงนี้ก็คือเตา เศรษฐกิจเผาถ่านน้ำส้มควันไม้นะครับคือตอนนี้เราได้ก่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถที่จะเอามาเผาได้เลย เราจะต้องเอาไม้เล็กนะครับเอาไม้เล็กลงลงข้างล่าง เล็กลงข้างล่างมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เอาไม้ใหญ่ทับไม้บนข้างบนนะครับให้เต็มเพราะว่าไฟเนี่ยเขาก็จะกินข้างบนลงไปก่อน แล้วพอข้างบนเป็นเป็นถ่านแล้วปุ๊บจะสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยลามลงไปถึงข้างล่างจะถ่านทั้งทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ยเขาจะสุกเสมอกันแต่ถ้าเกิดเราเอาไม้ใหญ่ไว้ล่างไว้เล็กไว้บนมันมันจะเป็นขี้เถ้าหมดเลยข้างบนเพราะมันกินข้างบนลงไปก่อนนะครับ ครับขั้นตอนเรียงไม้ที่เราพร้อมที่จะเผาได้แล้วเลยนะครับทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาขั้นตอนเรื่องจุดเลยนะครับจุดทางทางหน้าเตานะครับ ครับก็สังเกตพอเราเราจุดไฟทางหน้าเตาแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราจะรู้ว่าไฟจะเข้าไปติดในเตาหรือยังมันจะมีไอ้ฟันขึ้นมาตรงตรงหลังตรงเตาเนี่ยนะครับขึ้นเป็นเปลวที่เห็นเนี่ยนะครับ จากนั้นเมื่อเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งพอไฟเขาขึ้นมาแดงตรงนี้เลยเนี่ย เราก็ถึงจะเริ่มปิดฝาเตานะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้ไฟเราติดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเห็นข้างนอกข้างหลังนี่โพลนเลยนะครับไฟปิดแล้วเราก็เอาฝาเนี่ยมาปิดเลยนะครับ พอเราปิดฝาแล้วนะครับเพราะว่าไอเปลวฟันเขายังออกข้างฝาอยู่เนาะเราจะต้องเอาทรายเนี่ยครับ มากบกบฝาให้หมดเลยนะครับ พอเราทรายกบข้างหลังนี่หมดว่าดูว่าฟันเขาไม่ไม่ออกทางหลังเตานี่แล้วนะครับ เนี่ยพอเขาสนิทดีเนี่ย เราก็จะ เราจะสังเกตได้เลยว่าฟันก็จะไปขึ้นที่ปล่องนั่นนะครับ
เมื่อเข้าชั่วโมงที่สามจะสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้โดยการต่อข้องอจากปล่องควันเข้ากับท่อไม้ไผ่ที่เจาะรูไว้ แล้วนำผ้าชุบน้ำมาพันที่ท่อไม้ไผ่เมื่อควันวิ่งผ่านท่อไอความร้อนจะกระทบกับความเย็นและจะกลายเป็นหยดน้ำให้นำกระบอกไปรองตรงรูที่เจาะเอาไว้นะครับเท่านี้ก็จะได้น้ำส้มควันไม้แล้วล่ะครับ น้ำส้มควันไม้จะเก็บได้จนถึงชั่วโมงที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับแต่อย่างไรก็ตามระยะเวลาจะขึ้นอยู่กับชนิดของไม้และรูปแบบของเตาเผาด้วยนะครับหลังจากนั้นให้นำท่อไม้ไผ่ออกเพื่อคอยสังเกตว่าไม้ไหม้เป็นถ่านหมดหรือยังโดยในระหว่างการเผาถ่านจะต้องคอยสุมฟืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการสังเกตว่าไม้ไหม้เป็นถ่านหมดหรือยังให้ดูจากปล่องควันครับ ถ้าควันบริเวณใกล้ปากปล่องสูงขึ้นไปประมาณสามเซนติเมตรนั้นค่อนข้างใสแสดงว่าไม้เนี่ยไหม้เป็นถ่านหมดแล้วให้นำกระสอบทรายจุ่มน้ำมาปิดที่ด้านหน้าเตา จากนั้นเอาไฟแช็กไปจุดใกล้ๆปากปล่องจะเกิดเปลวไฟลุกขึ้นมารอให้เปลวไฟนั้นดับลงไปแล้วจึงเอาผ้าคีริ้วห่อทรายทำเหมือนลูกประคบจุ่มน้ำให้เปียกวางอุดไปบนปากปล่องสังเกตว่าตอนนี้จะต้องไม่มีควันเล็ดลอดออกมาจากเตาแม้แต่จุดเดียวนะครับหากมีจะต้องกลบหรือว่าอุดรูรั่วนั้นให้หมดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าออกได้เลยนะครับ
แล้วถ้ามีควันเล็ดลอดออกมา มันจะเป็นยังไงคะลุงอ้วน
อ๋อถ้าเล็ดลอดออกมานี่แสดงว่าฟันพอฟันออกมาปุ๊บเนี่ยถ่านข้างในเขาจะคุ คุคือเหมือนกับว่ามีอากาศเข้าได้ ปิดแล้วเนี่ยควรจะอยู่กับเขาสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนาะแต่บางคนเนี่ยบางทีหิวข้าวไปถึงพอปิดปุ๊บรีบกลับบ้านเลยเนาะไม่ได้ดูว่าว่าอย่างที่บอกกันเมื่อกี้ว่าฟันมันจะเล็ดลอดไหมพอกลับไปบ้านเช้ามาเปิดมันก็กลายเป็นขี้เถ้าทั้งเตาเลยที่เขาเรียกโบราณบอกว่าคนไม่เอาถ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะได้ถ่านแล้วถ้าเรากบมิดชิดเราก็สามารถที่จะได้ถ่านใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอเราทิ้งไปเนี่ยคือมันก็คุเป็นขี้เถ้าหมดเลย
ค่ะ
มันที่เขาเปรียบเทียบว่านั่นแหละคือคนไม่เอาถ่านเพราะเราหนีเขาภายสิบห้านาทีเท่านั้น
อ๋ออย่างนี้เองเลยครับแม้ที่เรียกว่าคนไม่เอาถ่าน <laughs> แต่หวังว่าเกษตรกรที่นำเอาความรู้เรื่องเตาเผาถ่านเศรษฐกิจไปใช้จะได้ถ่านและน้ำส้มควันไม้ไปใช้กันทุกคนนะครับ